สวัสดีค่ะ และในวันนี้นะคะเชฟเมย์มีเมนูใหม่ๆ มาฝากกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูนาโชลาบไก่ฮาลาปิโยชีสซอสค่ะ และในวันนี้นะคะ นี่เลยพระเอกของเรา Mission ตอร์ติญ่าชิปส์ค่ะ แผ่นแป้งข้าวโพดทอดกรอบรสดั้งเดิมนะคะทำจากข้าวโพดแท้ 100% บางกรอบอร่อย วันนี้นะคะ เราใช้พริกชาลาปิโนแช่แข็งจากเอโร่ค่ะ ตัวนี้ให้ความเผ็ดร้อนแซ่บมาก เริ่มต้นจากการทำแป้งรูนะคะ เราก็จะใช้เนยสดนะคะ เราใช้เนยแท้รสจืดนะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียมชีสนะคะ วันนี้เราเลือกใช้ชีสเชดดาร์นะคะ เป็นแผ่นหัวใจหลักของการทำร้านอาหารนะคะ ผู้ประกอบการทุกคนต้องรู้เรื่องต้นทุน 1 วัตถุดิบเนี่ยใช้กับกี่เมนูได้บ้างอย่างน้อยต้อง 3 เมนูขึ้นไปในร้านนะ ถึงจะคุ้มมาทำซอสกัน เริ่มต้นจากการใส่เนยลงไปก่อนเลยนะคะ พอเนยเริ่มละลาย เราก็จะใส่แป้งลงไปผัดนะคะ จังหวะนี้นะคะเราไม่ควรจะใช้ไฟแรงนะคะ เนื่องจากว่าเนยเราจะไหม้เดี๋ยวพอเขาเริ่มสุกเนี่ยเขาจะเริ่มเป็นสีขาวนะคะ เห็นไหมอันนี้สุกแล้วมาเริ่มเป็นฟองนะขาวๆละเปลี่ยนสีละ เสร็จแล้วก็เติมลงไปอีกนะคะทำประมาณสัก 2-3 ครั้งเร่งไฟขึ้นได้นิดนึงแล้วนะคะเพราะเราต้องการความร้อน เสร็จแล้วก็ใช้ตัวตะกร้อมือช่วยค่ะ ไม่มีติดก้นหม้อนะอยู่พอเขาเริ่มเนียนแล้วนะคะ ให้เขาขึ้นมาเดือดแป๊บนึงนี่นะคะ เดือดนะ เบาไฟลงนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ชีสลงไปแล้วนะคะ อันนี้ชีสที่เราไดซ์ลงไปใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ ก็คือเกลือพริกไทย ทีนี้เราก็จะมาตอกย้ำความเป็น Mexican cuisine นะคะ ให้กับนาโชจานนี้ด้วยการใส่พริกฮาลาปิโยแช่แข็งหั่นเต๋านะคะ ซึ่งเชฟเมย์เอาเม็ดออกแล้วนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ซอสตัวนี้มันเผ็ดร้อนมากจนเกินไป เราแค่อยากให้มีกลิ่นอายของความเป็นเม็กซิกันนะคะ ก็คือมีกลิ่นของพริก มีความเผ็ดร้อนนิดๆนะคะ เพราะถ้าเกิดใส่เม็ดพริกลงไปด้วยเนี่ย ขอบอกเลยว่าถ้าใครทานเผ็ดไม่ได้เนี่ยต้องระวังนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ชีสซอสรสเด็ดไว้สำหรับทานกับนาโชลาบไก่ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำลาบไก่กันค่ะ เรามาเริ่มต้นจากการรวนไก่กันก่อน ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ เวลารวนไก่นะจะได้ไม่ต้องใช้เวลานาน เวลาเราบี้เนี่ยมันจะทำให้ไก่แห้งไปด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเรารวนแบบนี้นะคะ เชฟก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ เป็นเทคนิคค่ะ ไม่ได้เยอะนะนิดหน่อย เห็นไหมไก่เราก็จะไม่แห้งนะคะ จังหวะที่ไก่ใกล้จะสุกเนี่ยอย่าเพิ่งรีบให้เขาสุกนะคะ ปรุงรสก่อนด้วยผงปรุงรสไก่ให้มันมีแบบความเข้มข้น โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาปรุงรสลาบกันนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเราทำลาบไก่ทำไมไม่ใส่ข้าวคั่วไม่จำเป็นเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เรามีความกรอบจากมิชชั่นตอร์ติญ่าชิพอยู่แล้วข้าวคั่วก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปนะคะ ได้เวลาจัดจานความอร่อยกันแล้วนะคะ ตามด้วยลาบไก่ของเรา ชีสซอสของเรา เราจะเสิร์ฟประมาณ2ชั้นเรากินไปแล้วเนี่ยชั้นล่างยังมีส่วนผสมของลาบไก่อยู่นะคะกินชั้นไหนก็ได้ความอร่อยเท่ากันทุกชั้นนะคะ และสำหรับเมนูนี้นะคะเชฟเมย์การันตีค่ะเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะแล้วมาพบกันคราวหน้าค่ะว่าเชฟเมย์จะมีเมนูอะไรมานำเสนอกันอีกแล้วพบกันค่ะ